สวัสดีครับพบกับช่อง TDEDCLUB เคยชิเคยวันนี้พาทำรายการวิเคราะห์บอลฟินแลนด์คัพรอบรองชนะเลิศคู่ระหว่างคูพีเอสเปิดบ้านต้อนรับเของทีมยาโรและคู่นี้เป็นที่เจ้าบ้านอย่างคูพีเอสเป็นฝ่ายต่อราคามาที่หนึ่งลูกครึ่งลบห้าจะลงสนามกันที่เวลาเที่ยงคืนตรงของค่ำคืนนี้ ทัศนะในเกมนี้ฟินแลนด์คัพ สองพันยี่สิบห้า เกมในรอบรองชนะเลิศคูพีเอสเตรียมเปิดสนามวีราอารีนาต้อนรับเของทีมยาโรโดยเจ้าบ้านคูพีเอสภายใต้คุมทีมของจากโกวิสยังถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในตัวเต็งในรายการนี้ทว่าฟอร์มในช่วงหลังแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัดโดยสี่เกมหลังสุดเก็บชัยได้เพียงแค่ครั้งเดียวแม้จุดแข็งยังอยู่ที่ผลงานในหลังที่มักทำได้ดีและแพ้ยากแต่ก็ต้องยกระดับความคงเส้นคงวาหวังทะลุไปรอบชิงด้านทีมเยือนยาโรของกุซือนิคลาสวิจิสกี้ฟอร์มโดยรวมเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นหลังจากเกมล่าสุดบุกชนะกิริสตัสเอซิงกิหนึ่งประตูต่อสองถือเป็นชัยชนะหนแรกในรอบสามเกมเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมอีกทั้งสถิติการเล่นนอกบ้านช่วงหลังยังทำได้เหนียวแน่นไม่แพ้ใครแล้วสองนัดติดนับว่าเป็นแรงกดดันไม่น้อยสำหรับเจ้าถิ่นอย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากขุมกำลังประสบการณ์และคุณภาพเกมใหญ่คูพีเอสยังคงเหนือกว่าอยู่เล็กน้อยประกอบกับได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลในบ้านเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสเบียดชนะไปได้แต่ไม่น่าจะขาดลอยเท่านั้นเกมนี้ก็เลยขอเทใจไปรองเกมนี้ควรเชียร์ยาโรเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนที่นี้ไว้ใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ